นาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคตระอันตาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น <c oughs> มาโอกาสนี้เป็นโอกาสฟังธรรมเป็นโอกาสปฏิบัติบูชานั่งสมาธิภาวนา สมาธิีให้ภาสนตั้งสัตสิฐานในใจของตนลงไปว่าทั่วเวลาที่เรานั่งสมาธิฟังธรรมอยู่เราจะเป็นผู้มีสติสะลึกได้ไม่ปล่อยให้จิตใจคิส่ง่านไปในที่ต่งตาง เราจะเอาจิตใจให้สงบระงับตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาจริงๆาการนั่งสมาธินี้ให้พากันั่งขัดสมาธิการนั่งขัดสมาธิมี้ให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือขวาวางทับมือซ้าย กายให้เที่ยงตรงหลับตาเนกภาวนาพุโทโธพร้อมกับการได้ยินได้ฟังการฟังธรรมนั้นให้ตั้งใจให้ดีคือว่าอุบายธรรมใดที่มันโทกกับจิตใจของเรานั้นมันจะซึมซะเข้าไปในใจิตใจ เราก็จำเอาอุบายคำนั้นนั้นแม้จะเป็นคำเดียวก็ตามนำไปไลลกองพินิดทิ่เจรน,นาทำละจิตใจภายในนั้นให้สงบระงับตั้งมัน่นอันนี้ได้ผลดีถ้าหาว่าเราฟังเลือกไปอะไรก็ไม่ได้เลื่องอบแล้วก็จำอะไรไม่ได้สู้ จดจำเอาอุบายรำคำใดคำหนึ่งอันมันถูกกับจริตจิตใจภายในของเราแลวนำเข้าไปสอนใจของเราจิตใจของเรานั้นต้องตัวเองสอนใจของตัวเองคนอื่นนั้นก็เป็นแต่ผู้แนะนำสั่งสอนหรือว่าพระพุทธเจ้าก็เป็นผู้ตรัสผู้เทศนาะ สาวกในขัง้งพุทธการท่านก็จับจิตเอามาสอนใจของท่านจนได้บรรลุมรรคผลเห็นแจ้งท่นานิพพานตามพระพุทธเจ้าไปสู่นิพพานได้หรือคำหมึ่ง,งท่านว่าท่านศาสไว้ว่าอัตตาฮิอัต,ตนโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตน ทำว่าเป็นที่พึ่งก็คือว่าอุบายทำใดๆในทางพุทธศาสนาเราเอามาสอนจนจิตใจของเราสงบระงับตั้งมั่นรู้แจ้งเห็นจริงตามสมถักรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานจึงชื่อว่าตนตปนที่พึ่งของตนพึ่งภายนอกพึ่งภายใน เรียว่าตนเนที่พึ่งของตนได้ผู้ใดก็ตามถ้าจิตสงบตั้งมัน่นจนมีปัญญาพิจารณาลูกนามกายใจของตนเองจนให้เห็นแจ้งในหลักอนิจจงทุกขังอนัตตาชื่อว่าตนเป็นที่พึ่งของตน เมื่อจิตใจสงกระงับตั้งมัน่นจนมีปัญญามีความเฉลียวฉลาดถูกต้องตามพระธรรมคำสอนของสัพพุติเจ้าที่ท่านตรัสไว้ว่าหนทางหรือว่าทางที่จะไปสู่มุทานนั้นแลว้วมักแตดมีสัมมาทิฏฐิเป็นต้น เมื่อเดินตามทางมักแตแปดเดว่ามัตชิมาปฏิปทาเต็นทางดำเนินเดินเข้าไปสู่ความสงบสงบกายสงบวาจาสงบจิตจึงจะถูกต้องตามทํานองของธรรม ท่านจึงรวมย่นย่อเข้ามาว่าจิตใจคนเหล่านี้ให้ดูอาการสองอย่างดวงจิตดวงใจดวงในนี้ให้ชื่อว่าดวงจิตผู้รู้อยู่จิตใจดวงผู้รู้อยู่นั้นไม่ใช่รูกร่างกายตัวตนคนเหล่านี้ดวงจิตผู้รู้ไม่ใช่โลกมันเป็นนามธรรม มีแต่ชื่อพูดได้แต่จะเอามาให้เห็นเป็นก้อนเป็นหนยสีสันวันลนะไม่มีแต่เมื่อตาเห็นโลกหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้นลดกายถูกต้องโพธิภพแล้วก็ไปรู้อยู่ที่จิตใจผู้รู้นั้นเพราะจิตใจดวงนี้มีอโยภายใน มีอยู่ในตัวมีอยู่ในใจมีอยู่ในปัจจุบันนี้เวลานี้มีให้รวมเข้ามาตั้งตรงนี้อันนี้จะต้องรวมสงบมาตั้งที่นี้จนเห็นแจ้งว่าสังขารจิตสังขารตรงแต่งภายนอกนั้นอย่าได้ตามไปตามไปไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าใครหลงไปเท่าไรก็หลงมากเท่านั้นแหละนักเข้าก็เรียกว่าหลงจังกับจิตลับใจไม่ได้เพราะสังขารมานกิเลสมานขันธมานมันรวมอยู่ในสังขารจิตนั้นตรงแต่งคิดนึกอะไรต่อน,นี้อะไร นันเป็นความโกหกพกลมในกิเลตมารสังขารมานนั่นพระพุทธเจ้าท่านจึงว่าให้ละประหารทึ้งละทึ้งเธอาย่าได้ตามไปอย่าได้หลงไปตามสังขารมานหรือว่าละวางสังขารมานเสียแล้วจะมาอยู่ในจิตใจดวงผู้รู้อยู่ภาวนาพุโทโธพุธโทโธอยู่ที่นี้ ที่นี้กับที่นอนน่นเรียกว่าคนละอย่างนี้ก็หมายถึงจิตจิตดวงผู้รู้อยู่ที่นี้แล้วมันอยู่ที่นี่มาตั้งแต่ก่อนเกิดหรือตั้งแต่เราเกิดมาตั้งแต่นอนอยู่ในท้องแม่จนะิตผู้รู้อันนี้แหละถ้าอยู่ในภพก่อนหนหลัง เป็นคนก็ตายจากคนคนนั้นแล้วชาติก่อนแล้วจะกีพบกีชาติก็ตามเบื้องจิตผู้โลอันนี้มันก็มายึดเอาถือเอาร่างกายสังขารขาสองแขนสองตีสะหนึ่งมีหนังหุ้มอยู่อันนี้แล้วมันมายึดมาถืออยู่เลยเมื่อมายึดถือแล้วก็เข้าใจผิดคิดหลงไปตาม ของผู้ไม่ภาวานานนั้มาเข้าใจว่าตัวร่างกายนี่เป็นของเราเป็นตัวเรามาหลงหยึดหลงถือเอาแท้จริงร่างกายนี่มันเป็นเรือนล่างเท่านั้นแหละเหมือนบ้านเรือนเป็นที่อยู่อาศัยของคนเจ้าของบ้านส่วนคนนั้นมันอยู่ภายในนั้น เรือนล่างของจิตใจก็คือตัวเราทุกคนนี่มีจิตยโยภายในนี้เข้าออกลุ่มหลงมัวเมาอยู่อย่างนี้แหล,ละเวลาภาวนาท่านจึงไม่ให้หลงไหลไปในที่ต่างๆให้รวมให้สงบเข้ามาฝึกจิตกรงนี้ให้มีสติความระลึกได้ ให้มีสมาธิคืว่าตั้งใจให้มั่นทำอะไรให้มีความมั่นคงในใจเชื่อแน่มั่นคงทำใจดวงนี้ให้หนักแน่นอย่าได้เป็นคนใจงอนแง่นคอนแนอวนตัวสมาธิตั้งจิดมั่นตัวตั้งใจให้มั่นคงลงไป ใจสงบตั้งมั่นจนมีปัญญามีความเฉลียวฉลาดสามารถอาาหารไม่ทอแท้อ่อนแอไม่กลัวเน็ตกลัวเหนื่อยกลัวเมือ่อยกลัวหิวไม่กลัวตายตายมันคิดในเห็นไวภาวนาดูให้มันแจ้งในใจเมื่อถึงเวลาตายแล้วอยู่ที่ไหนก็ตางหลบหลีกไม่ค่อยจะได้แล้วเรา นไหนจะตามจะเลือกเอาตามใจชอบว่าข้าพเจ้าจะตายแบบนั้นจะตายแบบนี้แบบที่ไม่ดีค้าไม่ตายข้าจะตายแบบดีๆอันนี้มันเป็นเพียงสังขารสังขารละมานกิเลสมานเวลามันจะตายเข้าจริงๆ้างถนนก็ตายได้เดินอยู่ก็ตายได้นั่งอยู่ก็ตายได้นอนสบายอยู่ก็ตายได้ เราตายอุปเทวเตุต่างๆสิ่งที่จิตใจไม่ชอบแหละแต่มันก็ตายกันอยู่เยอะยอะเสียด้วยดังนั้นไม่ต้องไปลุ่มหลงมัวเมาไม่ต้องกลัวตายแมงภาวนาให้ดีรวมจิตรวมใจให้สงบมาอยู่จิตไปไม่เอาละทิ้งเอาจิตอยู่อันนี้มันเป็นเพียง อุบายหรือนโยบายความจริงแล้จิตมันอยู่จิตใจผู้รู้อยู่ในตัวเราทุกคนไม่ได้ไปไหนนับตั้งแต่มาปฏิสนธิอินญ,ญาณคำว่าปฏิสนธิอินญ,ญาณคือจิตที่มาก่อตั้งยึดเอาถือเอาลูกนามกายใจตัวตนอันนี้ ก้อนเลือดก,ก้อนเนื้ออันนี้ตั้งจะอยู่ในท้องแม่อยู่ในคันมารดาเรียกว่าปฏิสนธิยึดเอาถือเอาตั้งแต่นั้นมันไปไหนไม่ได้ละอกันจะโยนจะเดนินจะนั่งจะนอนจะไปจะทำบุญทำบาปมันก็เอาลูกประขารร่างกายนี้แหละไป มันติดอยู่ที่นี่มันเย็บอยู่ที่นี่ถืออยู่ที่นี่ที่เราว่าจิตไปโน้นไปนี้เนี่ยความจริงมันเป็นจ่กิริยาอาการที่ว่าไปคแต่ถ้าเกิเรามีลูกตาคนตาดีเวลาลืนตาก็ไปจนไกลจนสุดลูกตา แต่ว่าตามันไม่ได้ไปตามันอยู่ที่เ่อขันใดใจของคนเรามันคิดไปไหนไปไหนก็ตามมันแค่แค่ความคิดเท่านั้นอถ้าจิตผู้ภาวนาอยู่พุตโธอ,อยู่ไม่หลงไหลไปมันก็ดับอยู่แค่นั้นเหมือนไฟมันเกิดขึ้นใครดับได้มันก็อยู่แค่นั้นถ้าดับไม่ได้มันก็ลุกลามไป จุดนือเมื่อมันหลุดลอยออกไปไม่อยู่ในเนื้อในตัวมันก็เหมือนกับว่ามันไปแท็ที่จริงมันอยู่ที่นี่แหละเมื่อะอไรมาถูกต้องเข้าเอาละบันรู้สึกขึ้นมาเพอมันอยู่ที่นี้มันนั่งเฝ้านอนเฝ้าร่างกายกองกระดูกมันหลงกองกระดูกสามร้อยท่อนของมันเอง จิตใจเหลงจิตวิชาจิตไม่ภาวนาจิตไม่ละทิเลสมันจึงได้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนไม่จบไม่สิ้นสักทีบัดนี้เวลานี้เป็นเวลานั่งภาวนาให้ใจมันนั่งถ้านั่งจะลูกร่างกายใจไม่นั่งก็เท่านั้นจิตผู้รู้ให้อยู่ในใจ ให้รวมให้สงบมาตั้งมั่นลงไปในจิตใจให้ได้ที่เลาว,ว่าไม่ได้ทำไม่ได้เพื่อไม่ตั้งใจให้เต็นที่พายกจิตใจของตนขึ้นมาตั้งใจให้เต็นที่ภาวนาจริงๆเอาให้มันจริงลงไปจนมันเป็นที่เป็นฐานเต็นฐานที่ตั้งสมาธิภาวนา จนจิตใจสงบตั้งมันอยู่ในตัวในใจมันก็ไม่หลงไปเลยไม่หลงไปที่ไหนมันภาวนาอยู่นึกอยโยน้อมอยู่ในคุณพระพุทธิธรรมประสงมองเห็นความลุ่มหลงมัวเมาในจิตใจนี้ได้ตลอดเวลาจึงได้ควรละก็ลืบละออกไป มันหมดไปใสสะอาดภายในใจิตใจกีเลศความโกรธทีเลศความโลภกีเลกความหลงนั้นให้สะให้วางบ้างเพราะว่าเคยลุ่มหลงมัวเมามาอย่างนี้นับไม่ถ้วนแล้วพระพุทธเจา้าพระองค์จึงตรัสว่าอเมกะะัชชาอเมตอันนันเรวามากมา นับพบนับค่านับกับนับกันนับอย่างไรก็ไม่ได้ละเมื่พระองค์เองเมื่อย,ยังไม่ได้ตัดสโลก็ล่มหลงมัวเมาเหมือนพวกเราทั้งหลายเนี่ยเมื่อพระพุทธเจ้าบำเพ็บาร,รมีเต็มรอบแล้วมาตรัสรูลเป็นพระพุทธเจ้าละกิเลสความโกรธ ให้หมดไปแล้วละกิเลสความโลภให้หมดไปแล้วละกิเลสความหลงให้หมดไปแล้วกิเลสสามกองไม่อยู่ในใจของพระองค์ชื่ว่าพระพุทธเจ้าตรัสโลตัดกิเลสตัดตัณหามานะทิฏฐิตัดทุกอย่างและกิเลสพรอมทางวาสนาวาสนากิริยากายวาจาอันใดไม่ ไม่ถึงกะว่าเป็นกิเลสถึงกะนั้นพระองค์ก็โลกได้ละได้พระพุทธเจ้านั้นจงชื่อว่าทั้งจิริยามารายาทั้งการตรับการแสดงอะไรเรียกว่าสวยงามหมดทุกอย่างสิ่งที่ไม่ดีนั้นแล้วว่าไม่มีมีแต่สี่่ดี พระองค์เลิกได้ละได้จริงๆมีความอดความทนอดทนที่สุดไม่มีมนุษย์คนไหนเทวดาอินทรที่ไหนจะมีความอดทนเหมือนเระพุทธติเจ้าัมงสมาธิภาวนาเจ็ดวันท่านก็นั่งได้สิบห้าวันท่านก็นั่งได้ เดินจมกรมเจ็ดวันท่านก็เดินได้อดทนที่สุดอดไม่สเสวยอาหารไม่กินข้าวสี่สิบเก้าวันท่านก็อดได้เรากินน้อยหนึ่งก็ตายแล้ววันนี้มันอาหารไม่พอพระพุทธเจ้าทำไมท่านอดได้เพื่อจิต ไม่ใช่เพียงร่างกายมันอดอย่างเดียวชิตมันเกิดธรรมปีติมีความยินดีในธรรมในสิ่งที่ดีที่พระองค์บำเพ็ญมาบำเพ็ญอยู่มันมีธรรมปีติธรรมปีติสุขังเสติเมื่อมีความปีติมีความยินดีพอใจใน กิจกรรมที่พระองค์ประกอบกธรทำไม่มือเมด่มยเมื่อยหิวอันนั้นเป็นส่วนของพระองค์แม้พวกเราทั้งหลายก็ขอให้ตั้งใจในั่งสมาธิภาวนาทำความเพียรละกิเลสสงบกายสงบวาจาสงบจิตตั้งมั่นลงไป จนจิตใจเกิดความต,ต,ติยินดีเห็นานิสง์แห่งการปฏิบัติธรรมะภายในจิตใจของตนมันจะมีความสุขจิตสุขใจเมื่อมีจิตใจอันมีความสุขสบายภายในร่างกายก็คอยสบายไปด้วยมันเกี่ยวยงกันอยู่ถ้าหากว่า เราไม่สังเกตไม่มีปัญญาก็ไม่รู้ถ้าสังเกตมีปัญญาโบย่างหยับหยาบมาสู่ความละเอียดอย่างว่าคนเราเมื่อมีจิตใจสบายร่างกายหน้าตาอะไรก็สบายหรือคนไม่มีเรื่องราวอะไรจะเป็นคนธรรมดาก็ได้ไม่มีทุกข์ร้อนอะไรหน้าตาเขาก็ดู แต่ภาวะในใจมันมีความทุกข์ความเดือดร้อนโูกตายเสียเมียตายจากผัวพับพาดจากกันไปพ่อแม่พี่น้องอะไรเรื่องยุ่งยากอะไรมันเกิดขึ้นทีนี้มันทุกข์ใจละ่ะใจที่เลสอันนั้นมันทุกข์หน้าตาก็เรียกว่าทุกข์ร่างกายก็เป็นทุกข์ทุกข์ไปหมดมันมาจากจิต จุดไม่ภาวนาละกิเลสมันทุกอย่างนั้นแหละจุดของผู้ใดภาวนาละกิเลสยัยงละไม่ได้ก็เพียรพยายามจะละจึงได้ได้เลิกละมาแล้วก,ก็มันเด็ดขาดลงไปเอาจริงเอาจังทำอะไรเรียกว่าทำจริงจุดภาวนาพุถโกเอาให้มัน,นแน่วแน่จนจุดมันไปไหนไม่ได้ โยแนวในใจิตใจนหว่าตั้งใจความตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนานั้น้นความสดใยสบายใจของผู้ปฏิบัติจองพาการตั้งอกตั้งใจประกอบความเพียรภาวนาให้มีสิ่งวะลึกโยในใจ ให้ใจตั้งมัน่นไม่ใช่ให้ใจตั้งมั่นเลยไม้ไมมถึงจิตใจต้องตั้งมัน่นจริงๆทำจริงๆละจริงๆวางจริงๆเอาให้มันจริงเมื่อใจิตใจมันจริงอะไรมันจะจริงไปหมดเพราะว่าในตัวคนเหล่านี้ทั้งหมดพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า จิตใจเป็นใหญ่เป็นประทานจะสำเร็จลุล่วงไปได้ก็อยู่ที่ใจเหนืออันส่วนโลกปากาขันร่างกายอันมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบนี้อันนี้เปียบเหมือนดังว่าเป็นลูกซุกตาตัวอะจิตใรทำอะไรมันก็ทำไปตามเรื่องมันไม่รู้ มันผู้รู้มันอยู่ในจิตจิตภาวนาจิตสงบจิตตั้งมั่นจิตมีศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสในทานศีลภาวนาก็พาตายวาจาจิตของตนธรรมดีกระพฤตดีไปตามคุณธรรมมันขึ้นกับจิตใจดวงผู้รู้ผู้เห็นผู้ฟังธรรมอยู่นี่แหละ จิตกับโลกมันคนละอย่างแต่ว่ามันอาศัยกันอยู่อาศัยกันอยู่ที่นี่แต่มันคนละอย่างมันไม่รู้แต่ว่าผู้รู้มันเป็นจิตจิตนั้นเมื่อยังมีกิเลสความโกรธโลกหลงอยู่มันก็ความโกรธโลกหลงเนี่ยมันแทรกซึมอยู่ในจิตนั้นเหมือนัำน้ำที่ใสสะอาดน้ำฝน ถ้าเราเอาสีไปหยอดลงไปจะเป็นสีใดก็ตามน้ำมันก็แดงไปสีแดงก็แดงสีดำก็ดำสีเขียวก็เขียวไปสีนั้นเปียบเหมือนสีเหล็กน้ำเป็นของใสสะอาดแต่สีแทรกลงไปก็ไปตามสีเหล็กเลยตามสีน้นโยลาภาวานาทำใจให้สงบตั้งมัน่น อย่าได้ข้างเถอือมีสติละเลึกโยละลึกโยในใจมือสมาธิคือจิตตั้งมั่นลงไปดวงจิตผู้รู้โยที่ไหนรวมจิตใจปักมั่นลงไปหรือว่าปักหลักสู้ปักหลักลงไปตั้งใจลงไปครัจจะในใจมีอธิฐานในใจให้มี เมื่อมีสัจจะมีอธิษฐานอยู่ในใจจิตใจก็สงบระงับตั้งมั่นโยในธรรมะปฏิบัตินั่นนั้นมีเป็นอุบายที่เราจะต้องตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาให้ได้เต็มที่เต็มฐานให้มีความสามารถอ่าน่านขึ้นมาในจิตใจของเรานั่น เพราะว่าถ้าใจมีสภาความเชื่อความเลื่อมใสตั้งใจจริงๆมันได้ทางนั้นไม่ต้องไปถามใครถามหัวใจของตัวเองนะ่นแะแต่มันตั้งใจทำจริงๆมันก็ได้มัวแต่ทอแท้อ่อนแอกลัวตายอยู่มันก็ทำไม่ได้ฉะนั้นอุบายทรรต่างๆที่กล่าวมานี้ เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดเดจจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความเจริญเอีวังก็มีด้วยแต่ตาละชนีสัพิติโยวิวัตชันตุสัพพโลโคอินัสตุมาเตปวัตวันตระโย ο. สุขีธิคายุโกาภาวะภาิวาธนาสีริสนิจังวุธธาพจายิโนจัตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังภาลัง